อีซูนี่ก็ขับดีครับประหยัดน้ำมันอีหลีบ่ได้ย่องดอก สวัสดีครับผมนายพุทธเวรุวนาลาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุพรรษากาลจักรค่ะ
เฮ็ดขนส่งครับเจียวครับสุกรครับขนส่งหมูเขาลงขาครับ C ครับ FVZ แล้วก็ FVM แล้วก็ TFR 2ครับ อีซูนี่ก็ขับดีครับประหยัดน้ำมันอีหลีบ่ได้ย่องดอกเครื่องนี่ก็บ่ค่อยมีปัญหานะ
แต่ใส่มาก็บ่ทันได้ซ่อมหยังคือซ่อมตามระยะบ่ทันได้มีแบบความผิดพลาดอิหยังเกิดขึ้นน่ะนะ
ครับ การใช้งานก็ดีครับคล่องตัวแล่นก็ดีครับ เป็นเกียรติดีใจอยู่ครับ
ก็รู้สึกดี เพราะว่าปกติเราซื้อของเนี่ยเราก็บ่ได้คิดหยังเนาะเราก็ซื้อตามโปรโมชันตามราคาสินค้าจั่งซี้นะแต่ว่ามีการแบบว่าพูดคุยกลับมาจั่งซี้ก็มีการสัมมนาคุณลูกค้ากลับมาจั่งซี้เราก็รู้สึกดีไง บรรยากาศในงานนี่ที่ทีมงานเอาหมอลำมาให้เบิ่งเนาะก็เหมือนเป็นการรวมตัวกันของครอบครัวเนาะค่ะได้พูดคุยกันได้เห็นหน้าได้ทานอาหารร่วมกันก็รู้สึกมีความสุขค่ะรู้สึกดีใจที่บริษัทคิดถึงค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าคุณสุพรรษานะคะกาลจักรที่ให้การสนับสนุนกับ Isuzu เราอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สละเวลามาในงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าอีกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันข่อยก็ในนามของลูกค้าอีซูซุเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทั้งบริษัทที่คิดถึงลูกค้าเนาะค่ะใช้รถนำเพิ่นนี่ก็ส่ำครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะไปใช้บริการศูนย์ก็เพิ่นก็ให้ความบริการเป็นอย่างดีค่ะบ่ได้มีปัญหาเลยกับการใช้รถของอีซูซุเนาะค่ะ
อีซูซุ King of Truck Euro 5 Max เฮ้ โอเคครับ
สำหรับ <laughs> ลูกค้าเด้อค่ะที่อยากได้รถที่ยังคิดอยู่ว่าอยากได้รถประเภทใดเนาะผู้ข่อยเคยใช้มาก่อนแล้วข่อยก็ว่าอีซูซุนี่ถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพค่ะในเรื่องการขนส่งเพราะว่าพวกข่อยนี่ใช้รถตลอดน่ะนะรถนี่คือออกงานทุกมื้อแต่ว่าทุกมื้อรถคันแรกที่ซื้อมานี่สิเข้าหลักเกือบจะ10 ปีแล้วยังบ่ได้มีปัญหาหยังเลยค่ะก็อยากเชิญชวนเด้อค่ะอันเขาของเขาดีอยู่ผู้ใช้แล้วเด้อค่ะ <laughs>